ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
อ๋อได้ครับเมื่อกี้พี่สาวบอกว่าใครเต้นเพลงต่อไปนี้ <laughs> ใครเต้นถูกใจก็เดี๋ยวเอาเสื้อให้ไป น่าจะ เก็บเงินก่อน
ใครเต้นถูกใจได้เสื้อนะจ๊ะ
ครับผมครับผม
อยากได้ใช่ไหม
หม่อมขอเสื้อตัวหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวหม่อมต้องเต้นด้วยนะครับหม่อม
หม่อมถึง
หม่อมเต้นทุกเพลง เดี๋ยวมอบให้ มา ได้ครับข้าวต้องท้องน้องต้องคำลมหนาวพัดเตือนเดือนนี้พี่พบคนตาแอบเห็นเขาทำจ้องหน้า มาวันนี้ตอนเย็นใช่ครับใช่ครับ6 โมงนะแม่นะแทนความคิดถึงไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยเกรงว่ามา
เสาเยอะมากนะคะ
ขอให้ผอ เพลงอะไรครับผอ
ขอให้ผอขออะไรให้ผอ
ทุ่งรัก
ทุ่งรัก
แดดบายปลายทุ่งท้องทุ่งรวงทอง น้ำทรงเมื่อเดือน12หัวใจพี่กลับน้องรักน้องนางทุ่ง แหมเสียงดีกันจริงเชียว คนหัวใจโทรมด้วยคนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
สวัสดีค่ะมายังไงเนี่ยมาไง
เพราะคนชื่อแดง
อ๋อเหรอ เห็นอยู่แจ้งวัฒนะนะ
อยู่ที่มีนา ประมาณนี้แม่จะเหลือหลายเพลงเสียงหมด อะไรนะครับ ห่วง แม่วิไล ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า แม่ ครับ จูบมัดจำด้วย แม่ไปเอาหนูไปบ้านเลยไหม จูบมัดจำต่างวิงวอนอ้อนรักกอดราง รักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน ขอโง่อีกครั้ง ขอโง่อีกครั้งนะฮะ ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า
ให้พี่ชัยไปยืนตากแดดเท่านั้นน่ะ
กินน้ำตาแล้วทำใจ โอเคครับ แม่ลองไปเหลืองนะ ดูดไปแล้วเหนื่อยครับถือว่าแม่แข็งแกร่งมากครับ
น้ำปลาค่าข้าวต้มมา
โอ้เก่งมากครับ
300ให้แม่เดือน200กลายเป็นแม่เดือนแล้วเดี๋ยวน้ำปลาขึ้นเวทีแล้วนะ
ให้น้องสู้ๆนะ แข่งเทควันโดได้เหรียญแล้วนะไม่สอบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สีแดงแล้ว
ตัดผมทรงใหม่ถูกใจเอาไป 1,000เลยจ้าคุณน้า
สู้ๆนะครับ มีแข่งในแฟชั่นด้วย
แม่ยาตาให้1,000นะ
เต็มที่นะครับน้องเตะหัวเท่านั้น
ไม่ได้ให้คุณน้าให้น้องน้องตัดผมใหม่หล่อไม่เกี่ยวคุณน้านะคะ
ได้เลยนะ มา
ค่าตัดตั้ง600 นะ
เพลงนี้ใครเต้นถูกใจเดี๋ยวให้เสื้อ
ได้มา 1,000 แล้วแหละ